มื่อประมาณสองปีก่อน
เออ ๆ ก็คือมาเปิดช่วงนั้น
ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเดินป่าครั้งแรก
อุ๊ย
เพราะว่าผมเจอตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วผมก็เริ่มได้ยินเสียงตลอดเวลาคือแบบเป็นเสียงธรรมดาที่แบบเป็นเสียงที่รบกวนอย่างเช่นเวลาผมทำงานอยู่กับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นผมแถมให้
มาจัดไป
ผมจะทำงานเกี่ยวกับพวกแบบซ่อมเครื่องดนตรีพวกอะไรเงี้ยผมก็จะเอาเครื่องดนตรีเขามาแยกชิ้นส่วนแล้วก็เอามาซ่อม อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะมีมีงานอยู่งานหนึ่งเป็นงานของ
เออ
ทางโรงเรียนแถวแถวศาลายา
อืม
ตอนเนี้ยเขาก็เซ็นสัญญาเป็นเหมือนคู่ค้าประจำคือเป็นลูกค้าประจำผมมาแหละ เขาให้ไปเอาเครื่องมาซ่อมพี่แล้วทีเนี้ย ก็คือ เขาก็มีเครื่องดนตรี ปกติเป็นเครื่องดนตรีสากลพี่เป็นยูโฟเนียมทูบา อะไรทรัมเป็ต ดนตรีสากลดนตรีฝรั่งเลย
อืม ซึ่งไม่น่ามีอะไรอะ
แต่ที่เนี้ย
เออ
ใช่แต่ที่เนี้ยเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับ รำไทย
ว้าย
อืม ผมก็แบบ
นาฏศิลป์ เงี้ยเหรอ นาฏยะ อะไรเงี้ยเหรอ?
มันก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะนี่ดนตรีสากลฝรั่งแน่นอนเออเราไม่เจอหรอก
เออ ๆๆเออ อืม
โอเคเราก็แบกกลับมามันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งพี่มันชื่อว่ายูโฟเนียมเนี่ยแหละ มันเป็นเครื่องเก่าเก็บ
ครับ
หลายหลายสิบปีเลย
อื้อฮือ
เป็นเครื่องที่แบบรุ่นพี่เขาใช้กันมาดำคักเลยพี่ ตัวนี้แหละ แต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะผมก็รับงานกลับมาปกติก็คือเราเจออยู่แล้วแน่นอนไปทุกโรงเรียนเราก็ต้องเจอเครื่องแบบนี้อยู่ในโรงเรียน เราก็เอากลับมาอ่ะเดี๋ยวพี่บูรณะให้เพราะว่าเขาเคยเอาไปซ่อมแล้วมันไม่จบ
อืม
เราก็เอามาทำให้มันจบ ในระหว่างที่ซ่อมคืนแรกพี่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมชอบทำงานตอนกลางคืนที่ตอนนี้ผมก็ชอบกลางคืนอยู่ดี ก็คือผมก็ทำงานอยู่ปกติพี่
อืม
ในระหว่างที่กำลังล้างเครื่องแล้วก็เอาเครื่องกลับมาพัก ในห้องนี้ก็คือห้องซ่อมห้องทำงาน มันมีสิ่งหนึ่งที่มันแปลกมากที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในห้องทำงานผมเลยตลอดหกปี
ห้องนี้
ใช่ห้องนี้แหละมันมีเสียงคนกระทืบเท้าปัง
อุ๊ย
มาจากข้างบนหลังคา อันนั้นเป็นครั้ง
แล้วแล้วแล้ว
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินพี่แล้วผมตกใจสุดขีดเคยพี่เคยตกใจแบบว่าตุ้มแล้วน้ำตาพี่มันคลอไหม
ยัง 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 ยังไม่ขนาดนั้น
ผมเป็นแบบนั้นเลยพี่ถ้าผมตกใจมากน้ำตามันจะคลอออกมาเหมือนเหมือนมันตกใจสุดขีดอ่ะมันเหมือนเรากำลังสมาธิอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะจดจ่อแล้วเพื่อนมาแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย เออแล้วเราสะดุ้งอ่ะ
คือคือขวัญมัน ขวัญมันเสียไปเลย เงี้ยเหรอ?
ใช่ขวัญเสียเลยคือผมตกใจมากแล้วก็แบบเกิดอะไรขึ้น ยังตอนแรกเรายังไม่ได้คิดถึงไอ้เรื่องเครื่องนี้เลยนะ
เฮ้ย ครับ
โอเคเราอาจจะเหนื่อย หยุดงานก่อนวันนี้เป็นเวลาตีสอง จำเวลานี้ไว้
เวลาดี เวลาดีซะด้วยครับตีสอง
ผมขึ้นไปอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันงานตัวเนี้ยผมตั้งวันเอาไว้ว่าผมจะต้องจบงานภายในสามวัน วันนี้ทำได้แค่ล้างนะ
อืม
ซึ่งจริงๆผมต้องซ่อมจนถึงประมาณหกโมงเช้า แล้วผมก็งีบสองชั่วโมงเพื่อที่จะไปส่งน้องไปโรงเรียน เสร็จปุ๊บอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่วันที่สองลงมาเริ่มซ่อมพี่เริ่มซ่อมตอนเที่ยงคืน ผมก็เริ่มซ่อมไปซ่อมไปเรื่อยๆซ่อมไปเรื่อยๆ เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเกือบจะเสร็จแล้วพี่มันเป็นจุดเชื่อมที่ลึกมากที่แบบว่าคือมันต้องต้องตะแคงต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นงานศิลปะมันต้องทำให้สวย มาอีกแล้วพี่ ปั้งโอ้โห
โอ้โห
คือคือแบบ เวลาเวลาเราเราจะใช้ไฟฟู่อยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันจะมันจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันใช่ไหมเหมือนเหมือนปั้งปั้ง
อ่าอ่าอ่า
เวลาเวลามีอะไรอ่ะเกิดขึ้นอ่ะผมจะเอาเข้ามาประชิดตัวเหมือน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 เราถืออยู่อ่ะเหมือนเราถือถือใช่
เซฟไว้ก่อน
save ไว้ก่อน คือคือแบบน้ำตาไหลอีกแล้วพี่ ทีนี้คือแบบเอาละผมว่าไอ้เครื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะตอนบ่ายตั้งแต่บ่าย บ่ายห้าโมงหกโมงอย่างเงี้ยสี่โมงผมไปรับน้องกลับมาแล้วผมก็จะมานั่งชิวๆทานข้าวแล้วผมก็ทำงานต่อช่วงนั้น คือช่วงนั้นอ่ะคือทำงานแทรกของคนอื่นอ่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่แล้วมันมาเกิดขึ้นช่วงตีสองของเครื่องนี้อีกแล้ว
อืม
โอเคพี่ ผมเริ่มรู้สึกนี่เหงื่อแตก เหงื่อแตกเฉยเลย แอร์ก็เย็น
สถานที่เกิดเหตุสถานที่เกิดเหตุ
<laughs> เออผมก็โอเคขึ้นขึ้นบ้านนอนเริ่มกลัวแล้วอันนี้เริ่มกลัวแล้วตกใจจนเริ่มกลัวแล้ววันที่สองภารกิจไม่สำเร็จ วันนี้ต้องซ่อมต้องซ่อมเสร็จพร้อมที่จะขัดแล้วแต่ว่ายังซ่อมไม่เสร็จ โอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวเคี่ยวเดี๋ยวเราเคี่ยนงานจนเช้าเลย ก็ขึ้นไปนอนวันที่สามพี่เหมือนเดิม เริ่มงานตอนเที่ยงคืนตัวนี้เหมือนเดิม เราก็เริ่มซ่อมซ่อมซ่อมเสร็จปุ๊บ ซ่อมไปประมาณตีหนึ่งครึ่ง ปั้งโอ้โหเรียบร้อย
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่ ผมวางเครื่องไว้ที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง แล้วผมก็นั่งแป๊บหนึ่งแบบว่าให้หายตกใจแล้วผมก็บอกว่า นักเรียนน่ะ เขารอใช้เครื่องอยู่ มึงอ่ะจะเอายังไง
โอ้โห
จะให้กูซ่อมต่อไหม หรือจะให้กูเลิกแล้วก็ส่งเครื่องกลับไปทั้งอย่างนี้เลย
อุ้ย
มึงเลือกเอา ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จอีกแล้วพี่ผมขึ้นไปนอน วันต่อมาผมลงมาทำเหมือนเดิม
อ้าว ไม่ ไม่รอคำตอบเหรอ?
ไม่รอ
<chuckles>
คือแบบตอนนั้นคือโมโหมากโมโหแบบว่าโมโหจนมือสั่นนะพี่
โอ้โฮ อื
ถ้ามือสั่นไม่มีสมาธิผมจะไม่ทำงาน
ม
ผมก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งอันนี้วันที่สี่แล้วนะต้องต้องเสร็จแล้วนะมันต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน วันที่สี่ลงมาพี่ เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าฉลุยทุกอย่างไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลย ใช่
อยากให้ซ่อมให้เสร็จ
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้
โอ้โฮ น่ากลัว ๆ เดี๋ยว ๆ ๆ แล้วแล้ว
ใช่
แล้วมีที่มาที่ไปไหมอะสุดท้ายแล้วเอาเครื่องไปคืน
ก็คือ อ๋อใช่ผมขอโทษผมยังเล่าไม่จบก็คือสุดท้ายปุ๊บเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็แพ็ค เพื่อที่จะนำไปส่ง
เออ
ผมก็ไปส่งน้องแหละ ผมก็แบบเออผมก็เห็นน้องๆเขารำไทยอยู่ แบบอืมที่นี่มันก็เป็นโรงเรียนนาฏศิลป์นะเนาะ
อืม
มันก็น่าจะมีใช่ไหม น้องบอกมีดิพี่จะเหลือเหรอ ตอนกลางคืนอ่ะ ผมอ่ะ นั่งในห้องพักครูอ่ะผมก็ซ้อมเครื่องดนตรีอยู่อ่ะ ผมก็ซ้อมปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าสี่ห้าทุ่ม คือเขาเป็นอาจารย์เวช่วงกลางวันเขาจะต้องสอน เขาจะมีเวลาซ้อมส่วนตัวก็คือหลังสามทุ่มเป็นต้นไปก็คือทำเอกสารอะไรเสร็จแล้ว สามทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะใครจะซ้อมก็ซ้อม น้องเขาบอกว่าเขาซ้อมอยู่อะพี่แล้วห้องห้องห้องพักครูเขาอะข้างๆมันจะเป็นกระจกใช่ไหมกระจกใสๆอะที่มองเห็นอีกฝั่งอะ มันมีคนพี่เป็นร่าง เรียกว่าร่างดีกว่า ยืนอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ส่องเข้ามา
อุ๊ย
ค้างอยู่อย่างนั้นอะเกือบนาที
ครับ
พอเห็นว่าน้องมันมันซ้อมอยู่อะน้องมันเห็นแล้วแต่น้องมันไม่ได้สนใจคือเหมือนเคยชินนะพี่ น้องมันก็มันก็ซ้อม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  สักพักจากที่เขามองอย่างเงี้ย เหมือนเขารู้ว่าทำอะไรอยู่เขาก็ออกไปพี่แล้วเขาก็เฟดหายแวบไปเลย เขาจะเจอแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อย
อุ๊ย
เสร็จปุ๊บอ้าวผมก็โอเคขนลุกโอเคเราก็แบบอ่ะโอเคพอละ ตัวเนี้ยมีไหม น้องบอกว่า
เออ
อ๋อพี่ มันเป็นเครื่องที่เราใช้ครอบครูทุกปี
<chuckles> คือมันเสียไม่ได้ใช้ ก็เลยเอามาครอบครูเสียเลย
ใช่จบไหม
จบสิโอ้
<laughs> เออผมก็บอกอืมก็ว่าละทำไมพี่โดนกวนไม่ให้ทำงานตลอดเลยอะไรเงี้ยน้องก็แบบ เออพี่ก็เนี่ยมีมีคนเขาเคยเจอเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้ ครับ
ว่าแบบว่าซ้อมซ้อมอยู่แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบที่น้องเขาเจออะไรเงี้ยมามองมาจ้อง หรือไม่ก็มาแบบหางตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบอ๋อผมก็หายสงสัยอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เนี่ยเครื่องเขาก็มารอบสองแล้ว
ยูโฟเนียมเนี่ยเหรอ
ปีต่อปีใช่ เขาซ่อมกันปีต่อปีใช่
อ้าวทำไมเขาต้องมาอีกอะอ๋อคือว่าพอเล่นเล่นไปมันมีบุบมีเสื่อมอะไรบ้าง
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างมีใช่ทุกอย่างมีเสื่อมสภาพ
โช้คมันเสื่อมอะไร อ๋อแล้วกระทืบอีกไหม
เขาก็ส่งมาไม่มีนะพี่รอบนี้ยังไม่มี
กระทืบไหม
เหมือนเหมือนน่าจะรู้งานอะว่าแบบอ๋อผมเอามาทำไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำให้มันใช้ได้
อ๋อ ก็ให้เดาว่าอาจจะครูอาจจะไม่ไม่พอใจว่าเราทำอะไรหรือเปล่ากลัวว่าของท่านจะพังจะอะไรก็เลยกระทืบใส่
ใช่ใช่ ใช่โอ้ก็เล่นเอา
ถามนิดนึง
ก็เล่นเอาไฟจี้ซะขนาดนั้น
ไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมัน มันเป็นอะไรหลังคาหรือเป็นอะไร
มันเป็นเมทัลชีตพี่ก็คือโดยโดยปกติแล้วอ่ะมันบางทีมันก็จะมีแมวมาแต่เสียงแมวอ่ะพี่เท้ามันเบา
เออ
แต่อันเนี้ยมันมันเป็นเป็นเสียงเหมือนแบบของที่มันมีน้ำหนักอ่ะมันตกลงมาใส่แบบดังๆเลยอ่ะเหมือนเหมือนแบบช่างคนงานทำงานอยู่แล้วก็ทำค้อนใหญ่ๆตกมาใส่หลังคาอย่างเงี้ย ซึ่งเสียงอย่างนั้นอ่ะผมมองว่ามันต้องบุบนะมันไม่บุบหลังคาไม่เป็นอะไรเลยแต่มีแต่เสียง
มันต้องประมาณแบบลูกมะพงลูกมะพร้าวหรือหินใหญ่ๆมาเขวี้ยงใส่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มัน มันแบบ มันแบบตุ้มลงมาอย่างเงี้ย
อุ้ย
คือมันมันถึงขั้นทำให้เราตกใจจนน้ำตาคลอได้อะ ซึ่งเท้าแมวมันมีมันมีมันมีแมวแบบว่ากระกระโดดลงมาแบบคุ้มคุ้มคุ้มอะไรเงี้ยคือเรารู้ว่ามันเป็นเสียงแมวเพราะว่าหลังจากที่มันหล่นลงมามันก็จะมีเสียงวิ่งต่อใช่ไหมมันก็มีเสียงแกะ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 วิ่งไปอะไรเงี้ย เออแต่อันเนี้ยคือมันตุ้มเดียวแล้วมันก็หายไปเลย ปล่อยให้เราสงสัยอยู่งั้นนะ
คือคือผม อืมคือคือผมเข้าใจนะคือสายสายเรียนดนตรีสายนักดนตรีอะทุกท่านคือเวลาเขาจดจ่ออยู่กับอะไรเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าในระดับหนึ่งอะเขาจะหูอื้อในระดับหนึ่งหมายถึงว่าเวลาเขาเขาแบบอยู่ในสมาธิอะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบเอ่อ
ใช่ อืม
คล้อยตามไปตามเสียงง่ายถูกไหมแสดงว่าเสียงนั้นมันต้องทำลายสมาธิของของช่างเอ็กซ์แบบเต็มพิกัดอะ
ใช่พี่ โอ้โห น้ำตาไหลอ่ะ คือแบบน้ำตามันคอแบบมันคอเบ้าอ่ะมัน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 ตกใจแบบผมไม่รู้จะอธิบายความตกใจนี้ยังไงอ่ะแต่มันตกใจมาก
โอ้โห แล้วเราเป็นสายพวก เอ่อเครื่อง brass ด้วยไหมเครื่องเครื่องทองเหลืองด้วยใช่ไหมยิ่ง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 กลุ่มนี้เนี่ยต้องอยู่กับพวก
ใช่พี่ใช่ใช่
percussion ดังๆตี snare ดังๆเนี่ยผมว่า
อืม
มันต้องดังมากอะถึงขนาดเราแบบ
ใช่มันมันดังแบบ
เฮ้ยโอ้ย แต่ก็ไม่
อืม
พูดซะเสียวเลย
อืม อย่าบอกนะของพี่เป็น metal sheet อ่ะ
เป็น metal sheet อันนี้คือพี่มานั่งสวนนอกคือพี่ต่อเติมบ้านมานั่งสวนนอกตรงนี้ฮะแต่แต่ไม่เคยมีอะไรนะไม่เคยมีอะไรนะหรือเปล่าวะ
โอ้โห เออ ใช่ ไอ้มันมันบางทีมันมีมันมีแมวอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือข้างบ้านที่เขาเลี้ยงแมวอ่ะเขาย้ายออกไปแล้วก็คือเขาก็เอาแมวเขาไปด้วย คือมันก็ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีใครอยู่
อุ้ย ถ้าเป็นแมวอ่ะมันไม่มีตุ๊บหรอกถ้าอ่ะสมมติตุ๊บมันก็ต้องเดินจับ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 ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลายๆคนเคยมีพี่โอป้ายาดองคนหนึ่ง
โอ้ย
พี่ไม่รู้พี่จำได้หรือเปล่าที่แกอยู่ในไลฟ์เนี่ยแหละ
ครับ เออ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 
แก แกเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่มันตุ้มลงมาด้วยนะ
เหรออ๋อที่เราชอบไลฟ์กลางคืนใช่ไหมเราทำงานเราก็ไลฟ์ใช่ไหมเออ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 
คือผม ใช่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 เออผมจะไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วมันก็แบบตุ้มลงมาแล้วผมก็แบบอ๋อตอนนั้นพี่หมีอ่ะเขาฟังผมเล่าเรื่องผีอยู่เขามาห้อยจอเออแล้วผมก็เล่าเล่าฟังแล้วมันก็แบบตุ้มลงมาแล้วหมาผมอ่ะมันก็แบบคือถ้าเป็นแมวอ่ะหมามันก็จะเห่า
ครับ อืม
แต่อันเนี้ยหมาผมมันแบบ กลัวพี่คือเหมือนมันกลัวอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วมันก็โลกแล้วพี่หมีก็แบบมีอะไรพี่มีอะไรพี่ผมก็แบบอย่าทักอย่าทักอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
แล้วมันก็แบบเคยมีพี่พี่คนหนึ่งเขาแบบ คือเขา เหมือนเขาผมเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วเขาเหมือนอยู่ดีๆเขาก็จินตนาการตามอะ แล้วเขาเห็นเห็นร่างร่างหนึ่งมันเป็นร่างแบบ
ครับ
ตัวดำๆผมหยิกๆอะไรสักอย่างตัวผอมๆเออแล้วหลังจากนั้นอ่ะคือผมไม่ได้ยินเสียงอีกเลยแล้วฝั่งเขาอะโดนแทนพี่
อาอ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย
เหมือนเหมือนลมเพลลมพัดไปอ่ะ
อุ๊ย ไม่นะ
เออจริงๆคือมันมันอเมมัน
ไม่ อย่ามานะ
Amazing มากพี่ <laughs> คือแบบ
เฮ้ย
ไม่รู้แบบ อืม มันแปลกมันเป็นเรื่องที่แปลกมากพี่
อุ๊ย
ใช่มันคือมันอาจจะไม่ไม่ได้หลอนไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบเออมันแปลกสำหรับผมอะคือผมมาเริ่มได้ยินเสียงก็เมื่อสองปีก่อนที่ผมเริ่มเดินป่านั่นแหละ
ครับ
ใช่เดี๋ยวผมจะมาเล่าเล่าภายหลังก็คือเป็นเรื่องชื่อเรื่องว่าพี่แสงละกัน
เอาแล้วครับ อุ๊ย พี่เกต พี่เกต
ใช่
พี่เกตบุ๊กไว้นะ พี่เกตนะ ไม่ได้เลย พี่กรณ์ต้องฟังต่อ โอ้โฮ
ใช่เป็นเป็นพี่เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งที่แกเสียชีวิตไปเมื่อ สิบเอ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาจากการเดินป่าด้วยกัน
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เป็นช่วงที่พี่ พี่กรณ์เข้ามาทำช่วงนี้ใหม่ๆ แล้วพี่กรณ์ได้คุยกัน แล้วก็คุยกับเรนนี่
ใช่ใช่
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะมีปัญหาตอนนั้นคือไม่เลยเล่าพี่กรณ์ฟัง อย่าบอกนะคือเรื่องนั้น
เรื่องนั้นเลยพี่
โอ้ย
คือตอนนั้นน่ะที่พี่อยากให้ผมเล่าคือผมมายังทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้
ใช่ใช่จำได้ใช่ไหม
อุ้ย จำได้
ใช่ผมติดติดมานานมากแล้ว คือตอนที่มามาเล่าพี่กรณ์ใช่
ที่พี่บอกเอ้ยเอ็กเอ็กเล่าให้พี่ฟังหน่อย แล้วก็บอกว่าผมทำใจไม่ได้พี่ ก็ไม่ยอมขึ้นให้เรนนี่มาพูดแทน
ใช่ใช่ ใช่คือผมว่าถ้าผมจะเล่าเรื่องเนี้ยผมต้องเล่าตั้งแต่หนึ่งสองสามก็คือตอนเนี้ยมันสมบูรณ์แล้ว มันสมบูรณ์หมดแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องสองเนี่ย ตอนเนี้ยก็คือจะเปิดที่เรื่องพี่แสงก็คือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมอะอยู่ดีๆจิตผมก็เริ่มเปิดอีกรอบ
จากสองปีก่อนเดินป่า ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับพี่แสงเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็เลยกลายเป็นว่าการเปิดคือเต็มพิกัดเลยตอนนี้
ใช่ ไม่เต็มพี่ถ้าเต็มพิกัดผมต้องเห็นสิแต่ผมไม่เห็น
เหรอ
ผมได้ยินแค่เสียง ผมโดนรบกวนแค่เสียงใช่
ดีแล้ว เออ พอแล้วมั้งพอแล้ว
ผมว่ามันดีเพราะว่าเพราะว่างานผมมันมันต้องใช้สมาธิเยอะ
เออ
คือแบบเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนผมเขาจะเป็นแอดมินเนาะเขาก็แบบจะถามนั่นถามนี่คือผมไม่ตอบสักอย่างอะ
อืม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 
พอทำงานเสร็จผมค่อยมาแบบฮะเมื่อกี้ถามอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรบ้าง เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้น
ทำงานสายนี้ต้องใช้ concentrate มาก ถูกไหม
ใช่มันมันพลาดไม่ได้พี่มันเหมือนหมออะ คือเครื่องลูกค้าตัวหนึ่งก็หกหลักแล้วถ้าเรามาทำพังคามือ
อืม โอ้
<laughs> ใช่ขั้นต่ำมันหกหลักแล้วนะตอนนี้คือคือมันแพงมากแล้วนะพี่ค่าภาษีค่าอะไรอ่ะ
อืมอืม เข้าใจ เข้าใจ
คือคิดสภาพคือถ้าลูกค้าได้เครื่องกลับไปแล้วมันแบบอ้าว เออแล้วซ่อมไปก็แพง
มันมัน เออ
อืมเป็นพี่พี่รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคนมาทำ
พี่ก็เฟลสิใช่เอออืมคือซ่อมเครื่องดนตรีมันต้องละเอียด
อ่าใช่ ใช่ไหม ใช่มากๆซึ่งตอนนี้มันก็มีเป็นดอกเห็ดอะไรเงี้ยผมก็แบบพยายามทำให้มันดีกว่าเดิมก็
อืม แล้วมันเป็นงานอาร์ตด้วยเนาะบางทีบางครั้งมัน
ก็ ใช่
มันมันจะมาเร่งเอาไอ้นั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
ใช่ตอนนี้ลูกค้าเขาก็ติดเยอะก็แบบ
อืม
ยอมต่อคิวครึ่งปีอ่ะ
เอาพูดง่ายว่างานล้นมือว่างั้นเถอะ
เออใช่
โอ้ย
ก็ก็แบบผมก็แบบตอนแรกอะผมอะไม่อยากทำระบบคิวเพราะว่ามันรอนาน
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ทำอะมันก็ต้องอัดมาที่เราซึ่งเราไม่ไหวสุขสุขภาพจิตเรามันเสีย
อืม อืม
ผมก็เลยจัดเป็นระบบคิวขึ้นมาอ่ะเอางี้ทำใจเลยถ้าจะไปก็ไป ถ้าไม่ไปก็อยู่ สรุป
อืม
จากหนึ่งเดือนเป็นสองเดือน จากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกตอนนี้คิวครึ่งปีผมแบบโอ้
ก็ก็เข้าใจได้เนาะนักดนตรีบางทีก็มีเครื่องสำรองเอาไว้เล่นอยู่แล้ว
ปวดหัว ใช่ใช่บางบางคนเขามีแต่บางคนเขาอาจจะไม่มีก็แบบว่าอ้าวใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกหกเดือนเจอกัน
เออ
พอเขาหกอ่า
อ๋อถึงเวลาคิวก็มาลงทำอ๋อไม่ต้องฝากเครื่อง
ใช่ก็ก็แบบจองล่วงหน้าใช่ก็ดีกว่าดีกว่ามาวางดองไว้หกเดือนแล้วผมมึงมาเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อืม เออ
เออเครื่องคูเครื่องอะไรมั่งคือพี่อันเนี้ยเป็นเครื่องที่คุณพ่อเขาให้เป็นมรดกนะพ่อเขาเสียไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ อุ้ย
คือแบบโอ้ <laughs> เจอแต่ละอย่าง
น่ากลัว
ประมาณนั้นนะพี่ใช่ใช่
เอออยู่กับของแบบนี้
แต่หลังได้ยันมาก็แบบลองเปิดใช้เล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีพี่ผมว่าของจริง
โอ้ยของพี่จะ
ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆใช่ขอบคุณมากๆได้เลย
ของพี่จอนโอ้ด้วยความยินดีครับเดี๋ยวมีอีกมีอีก เนาะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเราก็มีมาอีกเดี๋ยวพี่โอ้โหพี่จอนส่งอะไรมาให้พี่กรณ์ก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่กล้าถามพี่จอนดูเห็นแล้วตกใจเหมือนกันเนี่ย โอ้
เพราะว่าเนี่ย
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยพี่จอนส่งมาให้อ่ะ
ด้วยด้วยความที่ผมเป็น เป็นคนที่แบบ
เนี่ยมันเป็นขนขนเนี่ย
เออถ้าอยากรู้ก็ต้องลองอ่ะพี่แล้วพอมันได้ลองมันก็จะแบบโอเค
ตะกรุด
ใช่และอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตมอบของขวัญก่อนท่านท่านใดประทับใจในในเรื่องเล่าของที่ทางด้านของเพื่อนๆเรามาเล่าให้ฟังนะครับสามารถที่จะนะครับส่งมอบเหรียญมอบนะแทนคำขอบคุณได้นะพี่กรณ์ขออนุญาตส่งก่อน
โอ้ขอบคุณมากครับ
นี่นี่
ตื่นเต้นมาก
นี่สุดา
ตื่นเต้นทุกครั้งที่มาเล่าขอบคุณครับ
โอ้ยยินดียินดียินดีจองนะนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับพี่แสงนะนะครับนะ
ได้ ได้ครับพี่
อ่าเดี๋ยวเราบุ๊กไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันกับช่าง X นะครับในสัปดาห์ถัดไปครับขอบคุณมากนะ X ที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมนะ
ได้ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากๆครับ ครับ
ก็ขอให้คืนนี้อยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
คืนนี้น่าจะอยู่ถึงไม่ไม่น่าเกินตีสามพี่
โอเคขอสักตูมไป
<laughs> เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
พอแล้ว มีมี
ดูสิเล่าไปเหงื่อแตกไป
ตอนที่กลับมาจาก กิจกรรมครั้งที่สองอ่ะเจอพี่โดนกวนตลอด
ครับ
ภรรยาผมนั่งอยู่เขาก็โดนอำโดนอะไรเลอะเทอะไปหมดพี่เออจริง
อุ้ย อุ้ย
เออผมจนจนผมไม่ไหวผมเดินไปที่ยันเลยแล้วผมก็เปิดคาถาท่อง <laughs> หายหายอีกแล้ว
โอ้โหใครอยากได้ยันโสรถมงคล
เอองง งงมากพี่
บอกก่อนตอนนี้ไม่มีนะ
ใช่คือคือผมแบบผมอะพยายามหาข้อมูลจนคือผมอะ ไม่อยากไปรบกวนพี่จอนเพราะแกอันนี้คือแกก็ก็สละมาให้แล้วเนาะเราก็ต้องพยายามในส่วนของเราบ้างมันหาไม่ได้พี่
เนาะอืม อืม
คืออันนี้มันคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยตรงนี้มันวรรคมันผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ ไม่ไหวแล้วพี่จอนครับ <laughs> ขอคาถาหน่อยครับ
เออ
<laughs> เออแกก็ถ่ายส่งมาให้ผมก็เซฟเอาไว้
พี่หมูอยากได้ใช่ไหมพี่หมู
อืม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กรณ์น่าจะน่าจะยังมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดซองดูให้
อืม
พี่พี่หมูนะอยากได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพี่กรณ์จัดให้
คือ กิจกิจกรรมอันเนี้ยต้องขอบคุณพี่หมูจริงๆเพราะว่าแกอ่ะคือวางแผนไว้เป็นระบบดีมากแล้วแกก็ดูแลพวกเราที่เป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ยคือดีจริง
เอ้า เดี๋ยวก่อนนิดนึงแล้วถ้าเกิดพี่หมูเอาไปแล้วลำไพพี่หมูจะอยู่ยังไงอะ
ๆเออนั่นน่ะสิผมพวกผมก็ไม่มีคอนเทนต์ทุกวันนะดิ
พี่หมู ยันโสรสมงคลนี่พี่หมูเอาไปนี่ลำไพพี่พี่หมูจะอยู่ยังไงก่อนเอานะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้เดี๋ยวมอบให้อยากได้เดี๋ยวมอบให้เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวหมดจาก X เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปดูที่ซองแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมอบให้เป็นพิเศษนะฮะแต่ไม่รู้ลำไพจะอยู่ไหมนะ
อืม
<laughs> บอกก่อน
ใช
นะ
่
อ่าโอเค
ใช่
นะครับขอบคุณมากนะครับ X นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันนะขอบคุณมากเลยครับโอ้
ใช่ขอบคุณมากมากครับ ได้ครับขอบคุณพี่ๆคอมเมนต์ทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เกตด้วยที่
ยินดีครับ
แกแบบพยายาม <laughs> หาคิวให้ผมแบบสุดๆเลย
พี่เกณฑ์น่ารักพี่น่ารักจริง
ใช่พี่เกตน่ารักมากคือเมื่อวานก็จะได้เล่าแล้วพี่แบตหมดไปอะไรเงี้ยผมก็แบบอ๋อ
อืม นะครับ เออเออเออ
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอืม
ได้ครับโอเคงั้นขอบคุณมากครับผมนะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับเมื่อฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Voice of Ghost ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ